จับดีๆจับดีๆขยมแล้วมามาขยมแล้ว ขยมแล้วเนี่ย เออ เด้อเดียงเดิงเด้อเดียงด่างอุ้ยระวังตก อืม เอออันนี้อะไรนกหรือเป็ด นกหรือเป็ดลูก เออเออขาขาขาระวัง จับไปดีจับดีๆถึงเวลาไปรับพี่ไข่มุกไข่ดาวแล้วเนี่ย หวานหวานไอ้หวานไอ้หวาน